ในวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหก ก่อนวันก่อนที่จะตรัสรู้ในคืนนั้นเอง ธรรมดาของพระมหาบุรุษทั้งหลายก็จะได้ฝันได้สุบินนะ นะก็ปรากฏหลายที่ด้วยกันในที่นี้จะหยิบยกมาจากคัมภีร์อังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต สุปิณสูตรว่าด้วยความฝันมากล่าวให้ฟัง ภิกษุทั้งหลาย มหาสุบินห้าประการปรากฏแก่พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนแต่ตรัสรู้ยังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ห้าประการมีอะไรบ้าง หนึ่ง แผ่นดินใหญ่นี้เป็นที่นอน ขุนเขาหิมวันเป็นหมอน มือซ้ายหย่อนลงในมหาสมุทรด้านทิศตะวันออก มือขวา หย่อนลงสมุทรด้านทิศตะวันตก ถามว่าท่านเอาศีรษะไปทางไหน นะเราลองทำท่าเอาหัวไปทางเหนือ ถ้านอนหงายมือซ้ายจะลงทาง ตะวันออก มือขวาจะลงทางตะวันตก นี้เรานึกถึงว่าโลกทั้งหมดแผ่นดินทั้งหมดนี่เป็นที่นอน ภูเขาหิมวันนี่เป็นหมอน นะเหยียดพระหัตถ์ซ้ายลงไปมหาสมุทรทางตะวันออก พระหัตถ์ขวาก็ มหาสมุทรทางตะวันตก หย่อนเท้าทั้งสองลงใน สมุทรด้านทิศใต้ นี้เป็นสุบินข้อที่หนึ่ง ปรากฏแก่พระตถาคตก่อนการตรัสรู้ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ จำได้หรือยัง จำได้แล้วนะ มาดูข้อที่สอง เดี๋ยวท่านจะทำนายให้ฟังอยู่ นะข้อที่สอง หญ้าคา ได้งอกขึ้นจากนาภี นาภีนี่คืออะไร สะดือนะ ในในระหว่างที่พระองค์นอนอยู่นั่นแหละ มีหญ้าคางอกจากสะดือ ของพระตถาคตก่อนการตรัสรู้ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ งอกขึ้นไปแค่ไหน งอกขึ้นไปสักสี่นิ้วพอไหม อ่า ไม่พอ จรดท้องฟ้า ทะลุสูงขึ้นไปเลย นี่เป็นฝันข้อที่ สอง นะข้อที่หนึ่งนอนนะ ข้อที่สองเนี่ย มีหญ้าคางอกที่สะดือ ข้อที่สาม หมู่หนอน มีสีขาวหัวดำ ตัวขาวหัวดำ ไต่ขึ้นมาจากเท้าของพระองค์ ตอนที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ไต่ยุบยับ ยุบยับ ยุบยับขึ้นมาถึงไหน ปกปิดถึงชานุมณฑลไปแค่เข่า นะเรานองมองภาพพระมหาบุรุษนั่งอยู่ สูว่านั่งเหมือนเก้าอี้เนี่ย นะพวกหนอนตัวขาวหัวดำไต่ขึ้นมาเกาะที่ขาจนมาถึงเข่านะ จำภาพได้หรือยัง จำภาพได้แล้วเนาะนี่เป็นฝันข้อที่ สามนะ ต่อไปสุบินข้อที่สี่ นกสี มีสีต่างๆกันนกสี่เหล่านะเป็นนกสี่สายพันธุ์ นะบินมาจากทิศต่างๆทิศทั้งสี่ บินมาดีๆ มาใกล้ที่พระองค์นั่งอยู่ก็ตกลงมาแทบเท้าของพระองค์ ตอนที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ พอตกลงมาแล้วเนี่ยนกสี่สายพันธุ์เนี่ยมันไม่เคยเหมือนกันนะ ขนสีก็ไม่เหมือนกันแต่พอตกลงมาแล้ว กลายเป็นสีขาวทุกตัวเลย กลายเป็นสีขาวทุกตัวเลยนี่เป็นฝันข้อที่ สี่นะข้อที่หนึ่งฝันอะไรนะ ฝันนอนนะนอนในท่านอนอะไร ท่านอนหงายเนาะ ฝันข้อที่สอง หญ้าคางอกจากสะดือสูงขึ้นไปนะ แล้วก็ข้อที่สาม หนอนตัว หนอนตัวขาวหัวดำอย่างพวกเรานี่เป็นหนอนตัว ขาวหัว หัวแซมอืมไม่ใช่หัวดำหัวสีแซมกัน นะอย่างของพระนี่เป็นหนอนตัวสีอะไร นะก็หนอนสีกาสาวพัสนะ <laughs> นะ อ่า ก็เป็นหนอนนี่แหละนะ แล้วก็ข้อที่สี่นี่ฝันว่า นกสี่สายพันธุ์หลากสีบินมาจากทิศต่างๆบินมาดีๆเป็นยังไง ตกลงแทบพระบาทของพระองค์กลายเป็น นกขาวทั้งหมดเลยนะนี่เป็นฝันข้อที่ สี่นะ ต่อไปฝันข้อสุดท้าย นะฝันว่า นะพระองค์ยังเป็นพระโพธิสัตว์เดินไปมาก็คือเดินจงกรม อยู่บนภูเขาคูดลูกใหญ่ มันไม่ใช่ภูเขาดินภูเขาหินแต่มันเป็นภูเขาคูด ไอเดียรู้จักคูดไหม ไอเดียคูดเนี่ยมันเป็นตัวอะไรคูด ไม่รู้ แอนเดลรู้จักคูดไหมแอนเดล ทำไมไม่รู้จักคูดกันเนี่ย นะ อุจจาระรู้จักไหมอุจจาระ นั่นแหละนะ อ่า ขี้งัวขี้ควายอย่างนี้เนี่ยนะ แต่ว่าในที่นี้ไม่รู้เป็นคูดอะไรนะ เป็นภูเขาเลยนะ พระองค์เดินอยู่บนภูเขาคูดลูกใหญ่ เดินไปเดินมาแต่สิ่งอันน่าอัศจรรย์ก็คือ ไม่เปื้อนเลย อ่า เดินได้นะ เหยียบไปแต่ว่าไม่ติดไม่เปื้อนเลยนะ นี่เป็นความฝันข้อที่ห้า นะ ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้แผ่นดิน ข้อที่แผ่นดินใหญ่นี้เป็นที่นอนของพระตถาคต ตอนที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่นั้นเนี่ย นะ มีภูเขาหิมวันเป็นหมอน มือซ้ายหย่อนลงสมุทรด้านทิศตะวันออก มือขวาหย่อนลงสมุทรด้านทิศตะวันตก พระบาททั้งสองเหยียดไปที่ สมุทรด้านทิศใต้ นี้เป็นนิมิตปรากฏเพื่อให้ทราบว่า นะ พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะได้จะได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ ที่ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า นะ นิมิตฝันข้อนี้เนี่ยคือพระองค์จะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ที่ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า เรียกว่าอยู่เหนือโลกเลยเนาะ ตอนแรกยังอยู่ในโลก ตอนนี้อยู่เหนือโลกแล้ว อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ไม่มีการบรรลุของผู้ใดที่จะยิ่งไปกว่านี้นะ ส่วนข้อที่ว่าหญ้าคางอกจากสะดือของพระองค์ นะ จะหลดสูงขึ้นไปถึงท้องฟ้า นั่นเป็นนิมิตเพื่อให้ทราบว่า พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ได้ตรัสรู้อริยมรรคมีองค์แปด แล้วประกาศด้วยดี ประกาศไปถึงไหน ประกาศไปถึงเทวดาพรหมทั้งหลาย รวมถึงมนุษย์ทั้งหลายด้วย นะ นิมิตหญ้าคางอกสะดือเนี่ย คือจะแทงตลอดอริยมรรค แล้วก็จะมีการประกาศอริยมรรคที่พระองค์แทงตลอดแล้ว เป็นปัจจัยให้ผู้อื่น ได้บรรลุตาม นะ นะ ก็ไปทั่ว โลกสามนั่นแหละนะ จะกล่าวสามารถกล่าวได้ นะ โลกสาม กามโลก รูปโลก อรูปโลกเลยนะ ส่วนความฝันที่สาม เกี่ยวกับหนอน ตัวขาวหัวดำไต่ขึ้นมาถึงหัวเข่า ของพระองค์เนี่ย นะ เป็นนิมิตเพื่อให้ทราบว่า คฤหัสถ์ คฤหัสถ์นี่คือพวกเราเนาะ ผู้นุ่งผ้าขาวจำนวนมาก ได้ถึงตถาคตเป็นสรณะตลอดชีวิต ไอ้ไอ้หนอนตัวขาวหัวดำเนี่ยที่ไต่ขึ้นมาถึงเข่าพระองค์เนี่ย เป็นนิมิตว่าบรรดาคฤหัสถ์ทั้งหลายจะได้ถึงพระองค์เป็นสรณะจนตลอดชีวิตนั่นเองนะ เนี่ยเรานี่นับเป็นหนอนกับเขาได้หรือยังเนี่ย เราถึงสรณคมหรือยัง ถึงแล้วจะเปลี่ยนใจไหม ไม่ไม่เปลี่ยนใจแน่นะ เอออย่าให้เจอนะอย่าให้เจอนะ นะไปดิ้นกระเดี่ยวไปเดี่ยวไปอะไรกับเขาอยู่นี่ไม่ได้นะ เออ เดี๋ยวจะเอาหลักฐานไปไป นี่ให้นะ อือหือ อ่านี่ก็เป็น อ่านิมิตจากฝันที่สามสุบินที่สามนะ ส่วนสุบินที่สี่นี่เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับนก สี่เหล่าสายพันธุ์สีต่างๆกันบินมาจากทิศทั้งสี่ มาตกลงแทบพระบาทแล้วก็กลายเป็นสีขาวทั้งหมดเลย นะสุบินนี้ก็จะเป็นนิมิตเพื่อให้ทราบว่า วรรณะทั้งสี่ ในโลกมีวรรณะสี่คือ กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร ทั้งหมดจะออกบวชในธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว นะบวชเข้ามาแล้วก็จะทำให้แจ้งซึ่ง วิมุตติธรรมอันยอดเยี่ยม นะ ถ้าเราจะมองให้ลึกกว่านั้นหน่อยก็คือว่า ตระกูลทั้งสี่เนี่ยเขาถือกันมาก่อน เขาปฏิบัติแบบถือชนชั้นวรรณะกันมาก่อน แต่เมื่อบวชมาแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าให้จัดการเคารพกันตามวรรณะไหม ไม่เลยนะ ระบบเรื่องชนชั้นวรรณะไม่เกี่ยว จะบวชมาจากตระกูลกษัตริย์ พระที่เป็นกษัตริย์ กราบพระที่เป็นจัณฑาลได้ไหม ได้ ถ้าพระที่เป็นจัณฑาลบวชก่อน นะให้จัดใหม่ไม่ถือตามที่โลก เขาถือกัน นะอันนี้เป็น นิมิตฝันที่สี่นะที่เกี่ยวกับนกสี่เหล่ามาถึงแล้วก็เป็นสีเดียวกันหมด ต่อไปเป็นฝันที่ห้านะฝันที่ห้านี่พระองค์เดินจงกรมอยู่บนภูเขาคูดลูกใหญ่ ไม่แปดเปื้อนด้วยคูด นะเดินได้แต่ว่าไม่เปื้อน นะก็เป็นนิมิต ปรากฏขึ้นมาเพื่อให้ทราบว่า พระตถาคตเมื่อได้ปัจจัยสี่มีจีวรอาหารที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคแล้ว ก็ไม่ลุ่มหลงไม่หมกมุ่นไม่พัวพัน มีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเปลื้องตนบริโภค อันนี้เป็นวิธีที่น่าทำตามนะ เป็นหลักปฏิบัติ เพราะเราต้องกินต้องใช้ ปัจจัยทั้งหลายดำรงชีวิต แต่ถ้าเราพยายามใช้ปัญญาพิจารณาไม่ให้ตัณหามันเป็นตัวนำเนี่ย เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับอร่อยไม่อร่อยนะ อร่อยก็ใช้ปัญญาพิจารณาถึงประโยชน์ของอาหารจริงๆ ไม่อร่อยแต่ว่ามันต้อง บริโภคก็ต้องใช้ปัญญาเข้าไปพิจารณาจริงๆเหมือนกันนั่นแหละ นะ ไม่ได้หมายความว่า ถ้าคนที่จะปฏิบัติละกิเลสต้องกินแต่อาหารจืดๆ ต้องกินแต่อาหารที่ไม่ไม่เหมือนกับคนทั่วๆไป อาหารของผู้ปฏิบัตินะ ต้องไม่อร่อย ไม่ใช่แบบนั้นนะ นะ ไม่ไม่ใช่หลักปฏิบัติที่จะต้องไปคำนึงเรื่องแบบนั้น แต่ให้คำนึงเรื่อง ใส่ใจถึงประโยชน์นะ การกินนี้ไม่ได้เพื่อเล่นเพื่อมัวเมาเพื่อประดับเพื่อตกแต่ง นะ แต่กินเนี่ยเพื่อ เพื่อดำรงอัตภาพ เพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติ พรหมจรรย์การศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะธรรมะเท่านั้นเอง เพราะว่า จะเป็นคนปฏิบัติธรรมไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่บริโภคไม่ได้ ไม่บริโภคก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมนะ เออ อันนี้ก็เป็น พระสุบิน ในวันสิบสี่ค่ำขึ้นสิบสี่ค่ำ ตอนเช้ามาพระองค์ก็มาพยากรณ์ให้ตนเองนั่นแหละ ว่าเมื่อเราได้ฝันเช่นนี้ นะความตั้งใจของเราก็จะถึงที่สุด ในวันนี้แน่นะวันนี้แน่นอน นะเดี๋ยวเราก็ไม่รู้จะไปไหนน่าจะไปเติมพลังก่อนมั้ง จะทันหรือเปล่า ตอนนี้สิบโมงสิบห้า อาตมาคิดว่าถ้าเราถ้าเรา เสร็จอาหารไวๆ เอ่อเราก็พักกันเล็กน้อยแล้วเราก็ไป จะได้รายละเอียดนะ อืม อืมก็ อยู่ที่ท่านทั้งหลายจะตกลงปลงใจกันนะ แต่อาตมาก็ได้กล่าวทำไปแล้ว นะเรื่องของนางสุชาดาถวายข้าวปายาตยังไง พระองค์รับไปแล้วเอาไปทำยังไง มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง นะแล้วเราก็จะไปตามรอย เส้นทางการ ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ากัน เอ๊ะ นิรัญชลาเหรอ
ครับผม
นิรัญชลามีน้ำด้วยเหรอ
มีครับ
เอาเอาเอา
กักน้ำไว้ข้างหน้านู่นพระอาจารย์
เอาว่าสิ
กักน้ำไว้